สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ Earth Day ครั้งในวันสบายๆ กับไลฟ์สไตล์ที่ผู้ชายเขาทำกัน วันนี้ผมจะแนะนำแบรนด์น้องใหม่อีกหนึ่งแบรนด์นะครับ ที่เป็นแบรนด์ทำคันเบ็ด ซึ่ง stfishing ได้นำเข้ามาจัดจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ โดยมีใบ cer เป็นที่เรียบร้อยการันตีนะครับ แบรนด์รุ่นนี้น่าสนใจยังไงเหมาะกับใครหรือยังไง character คันจะเป็นในทิศทางไหน ลองไปชมในคลิปนี้กันดูครับ ตอนนี้นะครับ Guide ที่ เอส ที นำเข้ามาเนี่ยจะมีอยู่ สอง รุ่นนะครับ นั่นก็คือ Guide Leader และ Guide Excalibur แต่ว่า Guide Leader นั้นจะแยกออกเป็น สอง weight นั่นคือ weight สี่จุดห้า เอช และ weight ห้าจุดห้า เอช เดี๋ยวเรามาลองฟังรายละเอียดเรื่องคันต่างๆจากนาโอดูนะครับ จะได้เข้าใจว่าคันรุ่นนี้มีดียังไง
Earth Day. Freedom in my life.
นะครับ stfishing นะครับ วันนี้ก็มาลอง test คันตัว Leader นะครับ ที่เป็นของไกด์นะครับ เป็นแบรนด์ใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Leader ตัว สี่จุดห้า เอช นะครับ มีอะไหล่ท่อนปลายแถมนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นสีส้มนะครับ ตัวนี้จะเป็น weight ห้าจุดห้า เอช นะครับ ก็ feeling นะครับ หลังจากการ test แล้วนะครับ กับกระโห้ตัวไซส์ประมาณโลกว่าๆถึง สองกิโลก็มี สองกิโล up นะครับ no safety นะครับ สายนะครับก็จะใช้อยู่ที่ประมาณเบอร์เบอร์เจ็ดนะครับ ตัวนี้ของ handing นะครับ เบอร์เจ็ดก็ สามสิบสอง ปอนด์นะครับ แล้วก็สายหน้าจะใช้เป็น Frost นะครับ ตัวเบอร์ ห้าจุดศูนย์ ห้าสี่ ยี่สิบ ยี่สิบ ปอนด์ตัวเชื้อคัสตาร์ดน้ำนะครับ อันนี้นะครับ feeling แรกที่จับก็จะรู้สึกแบบแน่นๆนะครับ คันจะแน่นๆหน่อยนะด้าม ด้ามนะครับ มีความลื่นนะครับ พันด้ามนะครับ ช่วยได้เยอะนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้พันด้ามก็ที่เห็นในคลิปอาจจะปิ้นไปปิ้นมาหลายทีนะครับ เพราะด้วยเสื้อแขนยาวด้วยนะครับ แต่คันนะครับ ทดสอบความแข็งแรงก็โอเคนะครับ ผ่านหมด วันนี้ก็งัดกันโหดเลยนะครับ งัดขึ้นฝั่งมั่งงัดอะไรมั่ง ตัวนี้เป็น weight สี่จุดห้า เอช นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็น weight ห้าจุดห้า เอช นะครับ คันก็เป็นสีด้านๆเนาะ ไม่ใช่สีมัน พันด้ามน่าจะช่วยได้เรื่องลื่นนะครับ ตัวเนื้อ blank นะครับ เนื้อ blank เดี๋ยวผมเปิดให้ดูรุ่นนี้ก่อน เนื้อ blank เรียงตัวค่อนข้างสวยนะครับ มีระบบกันติดให้ด้วยนะครับ ด้านท้ายนะครับ ก็จะมีจุก อ่า ก็ไม่ใช่เรื่องจุกเป็นโฟมนะครับ รองกันกระแทกนะครับ ด้านในนะครับ ก็จะมีโค้ดบอกนะครับ ของรุ่นแล้วก็ระยะนะครับ ท่อนท่อนท่อนปลายนะครับ ก็เป็นการอุดนะครับ อุดกันน้ำเข้านะครับ เรียบร้อย ปลายคันก็จะเป็นแบริ่งนะครับ ตัวคันมีน้ำหนักเบานะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ใหม่ แบรนด์ใหม่ก็จะเลยต้องรีวิวเยอะนิดนึง ป้ายนะครับอ่าไม่ใช่ นะครับป้าย นะครับก็จะเป็นปลายแบริ่งนะครับ คันหลักร้อยนะครับเป็นปลายแบริ่งแบบนี้มาให้เลยอันนี้มัดไหมยังไม่ได้ตัดออก นะครับ ส่วนท่อนปลายอะไหล่นะครับปลายอะไหล่นี่ก็จะเป็นแบริ่งเลยนะครับ แบบนี้ มีสองรุ่นนะครับให้เลือกใช้งานก็จะเป็นรุ่น เวท เวทคันสีชมพูฟ้าก็คือจะเป็นเวทคัน สี่จุดห้า เอช นะครับส่วนคันสีส้มนะครับก็จะเป็นเวทคัน ห้าจุดห้า เอช ตัวนี้ก็สายเหมาผมว่าตกได้เมื่อกี้งัดดูก็สองเมตรเจ็ดก็ตกได้อะไรตก
สายเอ็น
<laughs> ตกน้ำไปแล้ว
เขาเรียกว่าจมน้ำได้ดีไง
<laughs> อ่ะโอเคฝากไว้อีกหนึ่งแบรนด์นะครับไกด์นะครับ ผมไม่อยากอ่านชื่อภาษาจีนเนาะเดี๋ยวจำกันยากนะครับไกด์แล้วกันก็ชื่อสะกดตรงตัวอยู่ละ โอเคฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นครับ stfishing นะครับอะไรนะครับ มี แน่นอนนะครับไม่ต้องกลัว นะครับส่วนรุ่นพวกคันตระกูลอัพราคาขึ้นมานะครับจะมีระบบรับประกันให้ด้วยนะครับส่วนรุ่นพวกนี้นะครับเดี๋ยวไปสะสมแต้มกันดีกว่า
เดี๋ยวเรามาลองดู action นะครับสำหรับคัน Guide Leader นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นตั้งแต่คันที่มี weight สี่จุดห้า เอช แล้วกัน กระโฮ ถือว่าคันรุ่นนี้ครับการลงของคันนะครับลงได้ดีนะครับลงจนถึงโคนเลยทีเดียว ปลาที่เราใช้ทดสอบคันในวันนี้นะครับจะเป็นปลากระโห้ที่บ่อเฮียช่วยปลาออกนะครับ
อันนี้น่าจะเป็นกระโห้นะครับ ของ safety ของแท้ ของแท้
ในระยะ ห้าจุดสี่ เมตรนะครับถือว่า control ปลาได้ดีนะครับกับปลาที่มีขนาดไซส์ประมาณ สองโล
ลงหมดลงลงจนตรงมือเลย คันสวย ตัวนี้เป็น leader นะครับระยะ ห้าจุดสี่ นะครับ ตัวนี้ราคาเบาๆในมือผมนี่ น่าจะเก้าร้อยห้าสิบบาทเอง
ถ้าจากในคลิปนะโอพูดไม่ผิดถือว่าราคากับสิ่งที่เขาให้มาผมถือว่ามันคุ้มค่านะครับมันน่าจะเป็นคันที่เปิด ตัวได้ดีกับการที่เราเอานำไปใช้บ่อเหมา
เอาให้จบ จบคนเดียวก็ได้
นอกจากเรื่องราคาที่ดีแล้วเนี่ยจุดแข็งอีกอย่างคือการที่ เอส ที เป็นคนนำเข้าแบรนด์รุ่นนี้เข้ามาทำให้คันรุ่นนี้มีอะไหล่ support ตลอดเวลา
ว้า รอให้
อืม
ไม่ได้ล็อกแล้ว
รวบเลย
อ่าโอเค นะครับ กระโห้ตัวนี้ก็ ประมาณโลเจ็ดป่ะ โอ้โห โอ้โหที่พัก มาโลเจ็ด
ถ้าใครได้เคยสัมผัสนะครับว่าการอัดกระโห้กับปลานิลที่มีขนาดเท่ากันเนี่ยจะทราบดีครับว่าแรง torque ของมันเนี่ยจะคนละรูปแบบกัน ดังนั้นการทำงานของ Guide Leader Weight สี่จุดห้า
โอเคเดี๋ยวเรามาลองระยะ สี่จุดห้าต่อ
ผมถือว่ามันทำงานได้ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดู Guide Leader นะครับ Weight ห้าจุดห้า เอช ถ้าโดนปลาส้ง action คันจะลงยังไง
ไอโซ่ อ้าว นะครับโอ้ แต่ทรงไซส์นี้ มาโลนิดๆนะครับเดี๋ยวหาตัวใหญ่ต่อโอ้อันนี้อยู่
ที่
จบง่ายไปหรอ
ที่โดนกระโฮนะ
ผมเนี่ยพี่สุดเลย
นะ ดู action นะ เดี๋ยวถ่ายมุมสูง action ให้ดู นั่นไงล่ะ
มันลงลงแบบนี้ ใหญ่ไหม
ลงดิปัดลง หลักร้อย
แน่น คันนี้อ่า Leader นะครับระยะ ห้าจุดสี่ เป็น weight ห้าจุดห้า H นี่ no save นะจ๊ะ
งานนี้เหรอ
สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ กับ Guide Leader Weight สี่จุดห้า และ Weight ห้าจุดห้า เอช เนี่ย ผมถือว่ามันทำงานได้ เกินราคาที่เราต้องจ่ายไป และเพื่อนท่านใดนะครับที่เคยได้ใช้งานรุ่นนี้จริงๆไปแล้วนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับว่าความคิดเห็นเราตรงกันหรือเปล่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเรามาดู Guide Excalibur เดี๋ยวให้น้าโออธิบายอีกสักครั้งนะครับ
เอ ที Fishing นะครับอันนี้จะรีวิวคันอีกหนึ่งรุ่นนะครับอันนี้น้องครีมกับ เอ็ม สิบเอ็ด นะครับเป็นคน test โอ้โหก็ test ระยะ สี่ห้า ไป นะครับก็ลากจูงเลยคันนี้นะครับเป็นคัน สายแข่งขันนะครับสายแข่งขันเลยบอกเลยไปไวนะครับแล้วก็น้ำหนักเบา เป็น weight ห้า H นะครับ ห้า H ตัวนี้ถ้าเดี๋ยวลองดูในคลิปว่าคันมันจะ ตึงนะครับตึงมากแล้วก็ น้ำหนักเบานะครับ มาดูกัน ตัวเนื้อ blank นะครับ ตัวนี้วาง balance คันดีมากนะครับจุกตูดอะไรพวกนี้ นะครับค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับแต่คันไม่หนักเลยอันนี้จุกตูดมีน้ำหนักถ่วงมาดีมาก นะครับ blank blank เนื้อ blank นะครับจะขึ้น จะอัปเกรดขึ้นมาอีกหนึ่งประเภทนะครับเป็นพวก สี่สิบหก ทีละ โค้ดคันระบบกันกันติดนะครับสวยงามครับเนื้อ blank ค่อนข้างมีความหนานะครับนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เยอะ ครับเน้นไปไวนะครับเดี๋ยวเรา เราฟังเสียงกันกันนี้นะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับผมขอลองที่ระยะ สี่จุดห้า ปลายนะครับ ปลายนะครับเป็นแบริ่งนะครับแล้วก็เคลือบ อีกชั้นหนึ่งนะครับกันกันหลุด เนื้อ blank ก็เรียงตัวสวยนะครับ เรียงตัวสวยเลยเหลือขี้คน วันนี้ฝนตกนะครับมา test คันนี่นะครับ ผมลองสะบัดคันให้ดู นะครับ นะครับ weight แข็งนะครับ แข็งเลย สายแข่งขันนะครับปลายค่อนข้างไว นะครับไว ไวเลย อันนี้นะครับคันชื่อคันมันก็คือ Excalibur ก็คือเหมือนดาบเงินนะครับ Excalibur เป็นแบรนด์ของไกด์นะครับตัวนี้นะครับสตาร์ทอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เมตรนะครับเริ่มต้นอยู่ที่อยู่ประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับตัวนี้มีประกันให้นะครับแปดเดือนหักเคลมฟรีหนึ่งครั้งคุยกับโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ แหวนนะครับกันระเบิดนะครับจะใหญ่เป็นพิเศษเลยรุ่นทั่วไปจะเล็กนิดเดียว นะครับตัวนี้ค่อนข้างใหญ่บล็อกกันระเบิดไว้นะครับที่ท่อนโคน ลายคันนะครับก็จะเป็นลายเหมือนพวกกระดาษนะครับลายกระดาษ ครับลายกระดาษเลยอันนี้ เบาด้ามจับตรงนี้นะครับ จะค่อนข้างสากนะครับค่อนข้างสากทำสากไว้เลยส่วนตัวนี้นะครับจะเคลือบเงาไว้ นะครับก็วัดคันก็อันนี้ก็ยังสากๆยังโอเคด้ามไม่ลื่น นะครับ ด้ามไม่ลื่น โอเคนะครับฝากไว้อีกหนึ่งแบรนด์นะครับไกด์นะครับตัวนี้ Excalibur ตัวนี้สายแข่งขันน้ำหนักเบา
เราฟังรายละเอียดของคันกันเรียบร้อยแล้ว เรามาดูการทำงานจริงของมันกันดีกว่า
โหดเกิน
จะยกขึ้น
ขึ้นหลังอ่ะโหดเกิน
จะยกขึ้นโอ้โหยกขึ้นตะลิ่ง
โอ้ยเราอยู่สบายสบายเลย
นี่มันกระโห้แล้วคุณนะ
ยกกระโหขึ้นตะลิ่ง ว้า
โชว์โซ่
ทุนสองดอก
<laughs> อันนี้ช่วยช่วยกันนะ
ช่วยอัดช่วยอัด
ตกปลาทุ่นสองดอกครับ
นี่ตกอะไรกันเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยนี่อ่ะช่วยอัดช่วยอัด โอ้ยกูไปช่วยอัดเลย
<laughs>
โอ้โห อย่างตึง
เป็นยี่
<laughs> ตกใจเลยถอดมา
หลุดยังของพี่ ข้างบน
ไม่เป็นไรปลดไปก่อนเลย
ไม่ปล่อยคือคือคือ จะปล่อยทันนะ
อืม
ลบเลย
เฮ้ยเองก็จะโหดแท้ล่ะ
ตอนนี้ Excalibur ระยะ
สามจุดหกค่ะ
โลกว่านี่ปลาพระเอกเนี่ยตัวเนี้ยโลหกเนี่ย จำหน้ามันได้
โอ้โหโอ้โหอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงลูกปลดเบ็ดก่อน
ไอ้ทรง
ส่งเหรอ
โอ้ไม่ใช่ละ
ส่งกระโห
คันอะไร
เขาเรียกไฮบริดไฮบริดส่งกระโห
นะครับคันนี้เป็น อ่าอันนี้เป็น Excalibur นะครับระยะ สี่จุดห้า อันนี้เป็นสายแข่งตัวนี้เวท ห้า เอช นะครับก็ แน่น วัดแล้วแน่นดี นะครับ ตัวนี้จะขึ้นมาอยู่ สองจุดเจ็ด น่าจะเริ่มอยู่ประมาณพันต้นๆนะครับ พันสอง พันหนึ่ง พันสอง action ลงสวยนะครับ action
สวยงาม
แล้วคันคันเบามากนะครับเบาเบาจริง
ติดตลิ่ง
เป็นตะลิ่งเลย กระโหไม่ใหญ่มากนะครับก็ประมาณสัก โลสองโลสาม นะครับแต่กระโทกกระโหก็คือแรงปะทะเยอะนะครับแรงปะทะเยอะนะเหมาะสำหรับ test คันมาก
อ๋อ
แปะลิงเลยแปะลิงเลย
ขึ้นมา โอเค
โอ้โหกระโดดขึ้นลิงเลยเหรอ่ะครับ
เรียบร้อย
ขอบคุณที่ซ้ำเติม
<laughs>
ปลาไม่มีแรงอ่ะบอลเนี่ย
ปลากระโดดขึ้นริมตลิ่งไปเลย Excalibur นะคะระยะ สองจุดเจ็ด
อีกทีกล้องอีกทีกล้องเยอะอีกที
Excalibur นะคะระยะ สองจุดเจ็ด
เล่นอีกรอบให้ดูชัด
เล่นอีกรอบ
ให้ดูชัดๆ
มัวแต่คุยกับกล้อง
<laughs>
มาลากมันมาเลย
แต่ลิงแล้ว
ยก
โอเค
โอเค
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสองรอบ
ครับ
ครับ จับปลามาให้ด้วยฮะ เดี๋ยวด้วยรอบที่สามฮะ
ด้ามกับวิกไม่ต้องขายแล้วครับ
Excalibur นะคะ ระยะสองเจ็ด
และนี่ก็คือแบรนด์ Guide สิ่งที่ผมเล่าให้พวกคุณฟังในวันนี้สำหรับวันนี้ Earth Day สวัสดีครับ
Earth Day. Freedom in my life.